ข้าพเจ้าขออำนาจบุญบารมีในจักรวาลนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขออนุโมทนาบุญและขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และเทพเทวดาที่ข้าพเจ้าศรัทธาขอผลบุญนี้จงบังเกิดบุญบารมีต่อดวงจิตของข้าพเจ้า กายของข้าพเจ้า จงบังเกิดพลังบุญพลังบารมี และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้าครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า กัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้า ทุกคนทั่วโลกและจักรวาลนี้ ดวงวิญญาณทุกดวง ดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติขาดมิตร และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า จงได้รับอานิสงส์ผลบุญ ของตัวข้าพเจ้า เท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ บทแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัย อัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกันอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความรักษาตนให้พ้นภัยอยู่เถิด บทแผ่เมตตาให้บุคคลอื่นและสรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ